วันนี้อยากชวนให้รู้จักคำว่า hypocrite ค่ะ คำว่า hypocrite นั้นคือคนที่หลงลืมและมองไม่เห็นข้อบกพร่องของตัวเอง แต่กลับไม่เคยลืมที่จะจับผิดชี้ข้อบกพร่องของผู้อื่นเสมอ สามารถเปรียบเปรยได้กับสำนวนของไทยหลายคำเลยนะคะ แต่ถ้าให้โดนๆเลยจริงๆก็ต้องคำว่า ความผิดของคนอื่นเท่าภูเขา ความผิดของเราเนี่ยเท่าเส้นผม หรือจะเป็นคำว่าว่าแต่เขาอีเหนาเป็นเอง หรือปากว่าตาขยิบ หรือมือถือสากปากถือศีล หรือพูดอย่างทำอย่างจากกรณีที่พรรคก้าวไกล ซึ่งเป็นพรรคที่ออกตัวแรงว่าเป็นศูนย์รวมของคนรุ่นใหม่ ที่รับไม่ได้กับความโสมมของระบบปกครอง ระบอบบริหาร และเบื่อหน่ายเหลือเกินกับความล้าหลังของประเทศเกิดของตนเอง มีความโดดเด่นนะคะในการจับผิดคนอื่น ทักท้วงในสิ่งที่มีอยู่ว่าบกพร่องอะไร อยากรื้อทุกอย่างนะคะ ตั้งแต่ระบบทหาร ระบบตำรวจ อยากร่างรัฐธรรมนูญขึ้นมาใหม่ ไปไกลขนาดกังขาสถาบันหลักของชาติ ฉลาด เก่ง กล้า เขียนประวัติศาสตร์ขึ้นมาใหม่ และประกาศกล้าวด้วยนะคะว่าถ้าเลือกก้าวไกลเนี่ยประเทศไทยจะไม่เหมือนเดิม แต่ละจุดยืนที่ฟังมานั้นยิ่งใหญ่เหลือเกินค่ะ แต่เอ๊ะในสองเดือนที่ผ่านมานี้สิ่งที่เราเห็นก็คือพรรคนี้ทุ่มเทเวลาและสรรพกำลังให้กับการแก้ปัญหาเพียงหนึ่งเดียวนะคะ ก็คือเรื่องคุณภาพต่ำกว่ามาตรฐานของคนในพรรคของเขา ไม่ว่าจะเป็นการขยันทำผิดกฎหมายของคนในพรรคหรือการขยันสร้างเรื่องใต้สะดือนะคะ และทางออกที่พรรคก้าวไกลทำก็จะเห็นได้ว่าคือการเอาภาระออกจากตัว คำถามคือพรรคที่มีจุดยืนที่ยิ่งใหญ่เสียเหลือเกินอย่างพรรคก้าวไกล สุดท้ายก็เป็น hypocrite อยู่ดี เพราะว่าดีแต่พูดทำไม่เป็นทำไม่ได้หรือเปล่าคะ